เอาละครับ แล้วผมก็อยู่ที่ร้านที่ผมชอบกินมาก ชอบกินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วตอนเด็กเยอะเนาะวีรกรรม <laughs> จริงๆ ชอบกินเครปนะครับ แล้ววันนี้เรามาสะดุดตาที่ร้านนี้ครับ เครปยักษ์ครับ ชื่อตรงตัวเลยครับ คือชิ้นต้องใหญ่มากๆ อยู่ที่ตลาดต้นสักแถวสนามบินน้ำนะครับ ร้านนี้นะครับ มีแป้งกี่แบบครับพี่
มีสามแบบ
มี 3 แบบ แบบวานิลา แบบ charcoal และแบบช็อกโกแลต ซึ่งผมขอวานิลาพริกเผาหมูหยองแฮม นี่ครับเขาก็มีท็อปปิ้ง มีนูเทลล่าโอวัลติน ชาเขียวเนย ถั่วชีส เพิ่มพริกเผา เพิ่มหมูหยอง เพิ่มแบบตามเราต้องการตามเราชอบเลย แล้ววันนี้ผมจะดูครับว่าเครปยักษ์จะอร่อยหรือเปล่า และจะยักษ์แค่ไหน ต้องโดนหรือเปล่า ต้องติดตาม มาแล้วอุ้ยยักษ์จริง ๆ ด้วยทุกคน อันใหญ่มาก แล้วดูไส้สิ ไส้ทะลักออกมาเลย เครปยักษ์ไส้ทะลัก ร้อนๆเลยนะครับ หอมมาก ต้องชิม กินแล้วนะ ไส้แน่นมาก กรอบ หอมต้องไปโดน ฝากไปด้วยนะครับ เครปยักษ์ไส้ทะลัก สาขาตลาดต้นสัก อร่อย กรอบมากไส้เยอะต้องไปโดน